สวัสดีครับกลับมาพบกับเที่ยวใสวะเหมือนเดิมอีกแล้ววันนี้เที่ยวใสวะผมยอดเที่ยวใสวะมาคนเดียวครับ วันนี้กำลังจะบินเดี่ยวครับ พอดีว่าไปเห็นในเพจหนึ่งครับว่ามันมีแถวบ้านมันมี เขาให้เดินฮะ มันชื่อว่าภูผาแฮ้ง อยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวจะแว้นกับรถคู่ใจเหมือนเดิมครับ นี่ครับ จะแว้นกับรถคู่ใจเดินทางไปเดินขึ้นภูความสวยงามตอนนี้ก็ประมาณตี 4เกือบตี 5แล้วครับเดี๋ยวกำลังจะเริ่มออกเดินทางเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าขึ้นตอนเช้าวิวจะสวยกันแดดจะไม่ร้อน เดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวกำลังจะเดินทาง เดี๋ยวเราดูกันว่าผมจะถึงกันกี่โมงครับ มาถึงนาแกแล้วครับตอนนี้นัดกับพี่ชายไว้ พี่ศิลป์ครับ เป็นเพื่อนสมัยเรียนปริญญาโทอยู่ที่นี่สนิทกันให้เจ้าถิ่นพานำทางครับแต่แกก็ไม่เคยไปเหมือนกัน เดี๋ยวแกแนะนำอีกที่หนึ่งผาเป้าไม่รู้ว่าจะมีแรงเดินไปไหมเดี๋ยวเรากำลังจะมาตอนนี้มาแวะกินกาแฟนิดนึง เพิ่มพลังแล้วเราจะเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวดูเส้นทางที่จะไปดูเพราะว่าดูใน GPS และดินแดงมากเลยเดี๋ยวรอดูครับ
ไปทางนี้แล้วเลี้ยวขวาครับ
ไปทาง
ไกลอีกไกลเธอบ่
พวกครับไปฮอดสามแยกครับ
สามแยกจะถึงนี่เนาะ
สามแยก
พวกครับไปสามแยกสุดครับ
สุดเลยใช่ไหม
ครับ แล้วเลี้ยวขวาตรงไปเลยครับ
อ๋อ
มันจะเป็นทางว่างแปว
อ๋อมาแต่ไซนี่
อ๋อ
มาที่กี่ยางครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อคือได้สวนยางไกลนะ
ขอบคุณ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ทางผ่านครับเนี่ยก็แวะดูครับอ่างเก็บน้ำวังแปวครับ
อ่า
สวยไหมอบต
สวยสวยมากเลยครับ เชิญมาที่นี่นะฮะอำเภอนาแกเป็นรอยต่อตำบลบ้านแก้งตำบลก้านเหลือง นะครับเสร็จครับมาแวะที่นี่ได้
อบตแท้ๆเลยอบตยังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่นี่มาอบตหลงทางครับพาหลงทางดูครับบรรยากาศชิลมากครับ เดี๋ยวขี่รถไปต่อครับเราน่าจะไปไอ้ตัวเนี้ยเขาลูกเนี่ยปลายนิ้วชี้ผมเนี่ยครับนี่แหละลูกนี้แหละ เดี๋ยวรอดูครับ
ที่นั่นเขาเรียกอะไรนะ
ผาแห้ง
ผาแห้งผาแห้ง
เดี๋ยวรอดูครับ
เสียลง
ตอนนี้ก็มาแล้วสอบถามเส้นทางครับพอดีมีลุงกับป้าที่แกอยู่บ้านติดภูฮะนี่
เออ
เป็นไงสทรู้ยังครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้เลย
ศักดิ์สิทธิ์ไม่ เจ้าถิ่นยังไม่รู้ฮะต้องมาถามลุงกับป้าเนี่ยมันขึ้นไปทางไหนนะครับ
ครับนี่ขึ้นไปนี่เลยนี่
อืม
ไปมันจะเป็นดานหินไปนั่นนี่นะ
ไปมันที่ไป อันขวาตะโลด
เออ
ป่าตลอด
แล้วบัดนี้อย่าไปลงพักด่านนะ
บ่ต้องลงลุก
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 ขึ้นสันไปเลย มันจะเป็นสันขึ้นไป
มันที่เป็นอันหน้าผาเนาะโลนั้นน่ะ
เออ
อืม
โลหน้าผาผาไปนั่นนะ
อ
มันืไปเรื่อย
ม
มันสิสูงหน้าผานะมันลงบ่ได้ดอก
โอ้
ครับ
ถ้าเฮาบ่ข้ามลงไปทางพุ่นนั่นมันบ่ลง
อืม
ข้ามลงมานี่คือเก่า
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปใช่ไหม
ที่ลงทางพุ่นมันก็มีห้อมเดียว
เออ อืมเอาลงทางเก่าเนาะ
ครับ
บ่ถ้าที่ไปพระผู
ถ้าที่ไปลงไปทางพุ่นนะ
มันที่มีหอมลงหอมเดียว
มันสิมีโตนลงห้อมหินแล้วสิลงไปห้อมเดียว
อ๋อ
ขึ้นก็ขึ้นได้ห้อมเดียว
อืมมันโตนฝั่งคุณมันจะไปลงใส่
ลงผู้เกี่ยวมาผีคือเก่า
อ๋อ
ว่าแต่เฮาบ่ข้ามห้วยไปทางพุ่น
เออยอดโอเคอยู่
เมื่อวานนี้นะอันวัยรุ่นดอกขี่รถฟอร์จูเนอร์มาผู้เดียวเลย
มาเรา ลุย
ผู้เดียว
ไม่น้อยนึง
อ๋อ
มันขึ้นไปรถ ฝนตกมันลงมาโอ้ยฝนแห้งได้หวานเลยนะเก่งเนาะไปผู้เดียว
เปียกเบิดหอกัน
เออ
มันว่า
เริ่มเดินทางครับตอนนี้ 7:19 น.เดี๋ยวพี่ศิลป์จะพาเรานำทางรู้ทางไหมพี่ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้
เดินเดินนะเดินต่อไปครับที่ถามแม่คร่าวๆมันน่าจะมีลูกศร มีป้ายเขาเขียนป้ายบอกไว้
เรา เรามีแค่ลูกศรแต่ยังไม่เคยเห็นลูกศรแต่ว่าคนพื้นที่เขาบอกว่ามีลูกศรต้องสังเกตดีๆ
ยังไม่เคยเห็นลูกศร เราเดินทางครับเดินทางแล้ว
อ่า
เดี๋ยวดูครับ ดูจากลักษณะแล้วก็ไม่น่าสูงชันมากเท่าไหร่หรอกครับเดินเนี่ยทางเดิน
นี่ทางขึ้นนะ
เดินนะ ทางขึ้นครับ ไปกันครับเรา เหนื่อยเอาการครับเดิน เหนื่อยไหมพี่
ได้
ได้เหงื่อเดินขึ้นมา มันไม่มีทางที่บอกว่าเป็นกิจจลักษณะจริงมันต้องมองดูนะถ้ามาจริงๆคนไม่เคยมาอาจจะหลงหรือ ก็คงไม่หลงต้องมองดูรอยเท้าคน ตอนนี้ก็ได้ยินเสียง เหมือนมีคนกลุ่มแรกน่าจะขึ้นไปเพราะว่าตะกี้แม่แกบอกว่ามีเด็กขึ้นไปก็ชงไม่เดียวคนโตเนี่ยขึ้นไปถ่ายรูป เราก็เดินตามเราแต่เราก็เหมือนได้ยินเสียงนะพี่เนาะ ก็เลยเดี๋ยวเดินตามขึ้นไปเรื่อยๆพักเหนื่อยกันครับร้อนเดินได้ประมาณ
แต่ตอนนี้ก็ดูเป็น มืดแปดทิศเหมือนกันเดี๋ยวนะ
<laughs> มือแบบกลัวหลงไปครับแต่มองดูรอยเท้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ ใครจะมาต้องศึกษาเส้นทางดีๆก่อนครับ รอดูครับ ถึงที่หมายเรียบร้อยครับผาแฮ้ง ดูสภาพอบต.หมดแรง นี่ครับวิว เนี่ยไอ้เจ้านี้ที่ตะกี้ที่ชื่อผาแร้งแฮ้งก็คือเหมือนเป็นชื่อนกอะฮะแร้ง เพราะว่ามันลักษณะเหมือนแต่มุมนี้เรามองไม่เห็นเหมือนนะที่จริงมันต้องมีโดรนมาบินเนี่ยคงจะสวยมากเลยอยู่เนี่ย ดูครับเนี่ยหัวมันจะเป็นหัวนกแร้งฮะแต่แรกครับผมเข้าใจว่า แร้งก็คือแห้งแล้งอะไรประมาณนี้ที่จริงไม่ใช่แร้งคือนกครับโอ้มันเป็นลักษณะเหมือนนกก็เลยเรียกว่าผาแร้งครับ สวยครับดูวิว360 องศาเลย ดู หมอกจางๆครับ สวยมากครับ ตอนนี้ก็นั่งพักแล้วครับเดี๋ยวสักพักก็คงงงเดี๋ยวจะนั่งเสพบรรยากาศก่อนเพราะว่า พี่ศิลป์บอกว่าอยากนั่งเสพบรรยากาศหน่อยนิดนึงครับไม่ได้ขึ้นมาหลายที ลมกำลังเย็นสบายครับตอนนี้ก็8 โมงจะครึ่งแล้ว เย็นสบายเลยครับ
โชว์
นี่ <laughs> เดี๋ยวเรานั่งพักกันสักพักแล้วเราก็คงจะเดินลงแล้วครับ ตอนนี้เดินลงมาครับ เมื่อกี้นี้ก็มีคนเดินสวนขึ้นไปอยู่แสดงว่าที่นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะผมว่า แต่หลายคนก็อาจจะไม่รู้บางคนก็รู้ เนี่ยเหมือนคนถิ่นเขายังไม่รู้แต่ แบบแต่มีตะกี้ก็มีคนนำที่เป็นคนถิ่นอำเภอบ้านก้านเหลืองเห็นเขาบอกมานี่ก็นำขึ้นมาเหมือนกัน
ตำบลก้านเหลือง
เอาตำบลก้านเหลือง เราก็ตามทางมาทางก็มาง่ายอยู่ครับเดินตามรอยทางมันก็จะมีริบบิ้นผูกไว้อยู่ ระยะทางไม่น่าถึงกิโลหรอกเดินแต่แค่มันจะชันช่วงสุดท้ายตอนนี้ผมก็เดินสบายนะใช่ไหมพี่ศิลป์
สบายครับหน้าไม่ซีดแล้ว
แต่หน้าซีดหมดแล้วพี่ศิลป์เนี่ย หน้าไม่ซีดแล้วได้กินน้ำครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดินลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปหากินข้าวกันแล้วผมก็คงจะกลับฮะทริปเดียวคือตั้งใจมานาแกแค่มาดูผานี่แหละฮะผาแร้งแต่พี่ศิลป์บอกว่า อยู่ที่มีอีกที่หนึ่งผาเป้าก็เดี๋ยวรอรอบหน้าพอดีติดธุระเดี๋ยวจะรีบกลับก่อน เดี๋ยวเราลงไปครับรอถึงด้านล่าง ไปหาอะไรกินกัน แล้วข้างบนมันมีอะไรเที่ยวอีกไหมครับนอกจากไอ้ตัวเนี้ยครับ
มันก็มีน้ำมีแหล่งน้ำ
หรอครับแหล่งน้ำมันมาจากไหนนะแม่
น้ำธรรมชาติมาจากถ้ำหมีจากโบราณนะ
อ
ถ้ำหืมีถ้ำหมี
มถ้าหมี
ถ้ำหมีมันเป็นถ้ำโบราณโบราณสมัยแต่ก่อนเนาะคนเฒ่าคนแก่แถวบ้านเรานี่
อืม
เจ็บป่วยอยากกินน้ำถ้ำหมีจะได้หาย
อ๋อเป็นความ
อ๋อ
เออเขาก็
เชื่อ
ความเชื่อของคนนะแถวแถวนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังนะแล้วเขาก็ขึ้นไปเอาน้ำถ้ำหมีลงมากินเขาก็หายอย่างนี้นะแต่
ครับ อืม อ๋อเดินไปไกลไหมครับถ้ำหมีนี่
ประมาณ4-5 หลักโล
4-5 กิโลโอ้ถือว่าสุดยอดแสดงว่าอยู่นี่ก็แหล่งท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะมันมีภูเขาเนาะเ
จ้ะ
มีเยอะ
พราะอันนี้มันเป็นเหมือนรอยต่อระหว่างนาแกกับดงหลวงของจังหวัดผมเนาะมุกดาหารเนี้ย
จ้ะ
เหมือนผมดงหลวงมันก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะอยู่นี่ก็แบบเป็น
จ้ะ
ภูผายน
ภูผายนกั้นไว้เยอะเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะเหนือถ้ำหมีขึ้นไปมันก็จะเป็นสันศาลาเมย
อืม ศาลศาลาเมืองเป็น
สัน
อืม
สันเขา
อ๋อเป็นเหมือนพระลานลานหิน
อืมเขาเรียกสันศาลาเมย
อ๋อสันสาราเมย
อืม น่าสนใจมากเลยนะ
มันมาชื่อยังไงทำไมต้องเป็นสาราเมย <laughs>
แต่ก่อนเนาะเพราะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าให้ฟังว่ามันมีเมยเนาะที่ว่ามันมีรอยเขาเหยียบไว้ตรงที่
อ๋อรอย
ดานหินอะไร
อ่
อ๋อครับ
นะเหมือนกับไอ้รอยพระพุทธบาทไอ้ตรงที่วัดเนี่ยวัด
า
ครับ
ดานกะเหลืองเนี่ย
ครับ
วัดด่านกะเหลือง
มันมีรอยพระพุทธบาทนะสวย รอยนะรอย
อืม
เออ
ก็จะเป็นข้าม
แม่ที่แกอยู่ฮะถ้าใครจะมาเนี่ยให้สังเกตเลยบ้านหลังนี้แหละครับ
ตามรอย อ่า
นี่ฮะคุณลุงเจ้าของบ้านนี่นะฮะ แล้วก็คุณแม่นั่งอยู่เปครับ เนี่ยมาแล้วจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปก็ได้ครับไม่ต้องเข้าไปถึงมันข้างในมันจะเป็นวัดตะกี้ไปตอนแรกพวกผมเข้าไปในวัดเหมือนพระอาจารย์แกก็ห่วงที่แกไม่อยากให้ขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่จริงมันก็ขึ้นไปได้ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของวัดมันเป็นที่ของสาธารณะเนาะแม่เนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะเป็นเขตอุทยาน
เขตอุทยาน
เป็นเขตอุทยานนะเป็นเขตอุทยาน ก็เดินขึ้นมันก็จะมีทางมีอะไรบอกอยู่ฮะแต่ก็หลงนิดนึงเมื่อกี้นี่เดินลงมาก็เถียงกันนิดนึงฮะหลงทางหลงทาง
อ้อมอ้อม
เดี๋ยวก็ผมก็จะกลับแล้วแหละตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวก็รอดู EP ต่อไปว่าผมจะไปไหนแล้วกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Where Are You เที่ยวใสวะด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจด้วยเพจเที่ยวใสวะฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย